ท่านข้ามี มีเรื่องจะมาบอกหัวหน้าเผ่า
เอ๊ะมาได้ไงอ่ะ
ไปซะ
ได้ได้
ให้เวลาสิบวิ
ไปซะ
สามวิพอหนึ่ง สอง
มันยิงมา
เฮ้ยมึงเอามันออกไปสิ
ช่วยกัน
ไอ้เหี้ย
ไม่ว่า RedM จะขายดีป่ะ ไม่ไหวแล้วครับปวดหัว ขอพักก่อนแล้วกัน ไอ้ต๊อดเป็นไงบ้างเนี่ย
นี่ ฉันเคยบอกแกว่าอย่าทิ้งใครไว้เบื้องหลัง ใช่แกเลือกถูกแล้ว ฉันแค่พิสูจน์แก
ขอบคุณท่าน
เฉย
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ๆตอนนี้ก็เชิญไปก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจไล่ฆ่าแก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ไปเดี๋ยวนี้
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนมีคนไม่ยอมนี่ทำไมเราไม่ให้ธรรมชาติตัดสิน
เออ
ใช่ไหมอี
มันเป็นไรอ่ะ
ธรรมชาติตัดสินน่ะ
เทพเจ้าแห่งไฟตัดสินหรือเปล่าท่านเทพเจ้าแห่งไฟอยู่ข้างๆนี่ท่าน
แกนะ
มีตั้งหลายวิธี
อาปากซะ
อ่าอ่าอย่างไงนะท่าน
เอามันไปที่บุพาน้ำตาซะเลย
น่าสนใจ
เฮ้ย
ไปนะท่าน
ตกลงเอาแบบนั้นสินะ
ข้าไม่มีเจตนานะท่าน
ตามพวกข้ามาน่ะ
นี่มันพื้นที่ของพวกฉัน
เดี๋ยวนี้นะ
เอาตัวมันไปทุกคน เอามันไปทุกคนเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อ้าว แล้วเปิดอีกแล้วอ่ะ พวกแกทำอะไรไว้หรือเปล่า
ข้าข้ามาเตือนท่านนะข้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงมือวันไหนนะท่าน
แกมาทำอะไร
หัวหน้าเผ่าท่านระวังตัวด้วยนะข้าเตือนท่านจริงนะ
เขาเล่นกันดี
ข้าไม่ได้มีเจตนาร้ายกับท่านนะ
ด้วยนะ
ท่านพี่
โอ้
ท่านพี่ปากดา
พี่ว่าคนดูคนดูไอ้ตอนน่าจะสนุกนะโอ้คนดูขึ้นแปดพันหกเลยอ่ะ
มา
อุ้มไปเลยใช่ไหมท่าน
คนดูไอ้ตอนน่าจะสนุกน่าจะสนุกนะครับแชทที่เปามองว่า
มันไกลมันไกล
มันว่ะ
ไว้ม้าสักคนหนึ่งอ่ะ
มันพิสูจน์
ม้าไหนว่างแล้วก็
เป็นผู้ชายจริง
ม้าไหนว่างก็วางได้เลย
เพราะว่ามันสนุกมันสนุกกันนะพี่ว่า
นำหน้าไป
ขอติดมา
มาฉันว่างมาฉันว่าง
ใช่เหรอแปดพันเลยเหรอ
เอ๊ะซ้ำของมาตั้งเยอะ
มันเป็นวิธีคิดที่สั้นมากเลยนะที่พวกแก
ตอนไหน
ข้าไม่ได้
ขึ้นมา
ข้าขอโทษนะข้าไม่รู้จะพูดคำไหนกับพวกท่านแล้วอ่ะ
มันเป็นที่ที่ไม่ควรจะเอาขึ้นมา
ข้าจะไม่ข้าจะจำใส่หัวไว้นะท่าน
จำวันนี้ไว้ให้ดีเลยแล้วกัน
สนุกนะ
นี่มัน
นี่คืออะไร
ลงลงลงตรงนี้
ซามูเอลแต่ว่า
สวดคาถา
ฉันอุ่นไม่มีอะไร
ถ้าขยับ
story ดี story ดี ดังอะ RedM ดังอะว่างั้นเถอะกูบอกให้
โอ้ยถึงว่าแหละแม่งไม่มีใครมาไอ้เหี้ยไม่น่ามาเลย
แล้วก็ขอบใจเรื่องสปริงอะนะ ฉันได้มาจนครบเพราะนายขอบคุณมาก
โอ้
แต่ก็
สนุกเลยวะตา
ใช่ ฉันเอง
มีแต่คนชมนะว่าสนุกนะ
แต่ว่า
อันเนี้ยคือ
คือเรื่องของส่วนที่นี่อะนะ ฉันคงช่วยอะไรมากไม่ได้
คือดีใจดีใจกับน้องมันด้วย ดีใจกับไอ้ตอสด้วยเพราะว่า เพราะว่า
มันเป็นกฎเหล็กอะ
เพราะว่ามันก็เคยบ่นกับพี่เปาว่าแบบเออเฮ้ยมันแบบผม stream FiveM แล้วผมเบื่อว่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยมันเครียดมันมันทั้งเรื่องแก๊งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นมันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ run มันก็ run นะดูดิคนดูแม่งแปดพันมันก็ run run จัดเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่อย่างก็ดีใจกับน้องที่มันมีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่างั้นนะนึกออกปะเข้าใจปะ
ท่านพี่
เออ
จำวันนี้ไว้ให้ดีๆนะพวกนาย
ใช่เหมือนเขาเติมเหมือนเขาช่วยกันอะ
พวกเรายืนล้อมวงกัน
คนละที่
และเตรียมตัวเพื่อจิตกับเทพเจ้า
คนเผาไม่มาไอ้ตอนเหรอตอนไหนอะ
ฉันจะทำกระพงเงิน
ไปดูไหมกูกลัวว่ะ กลัวไปลำบากภาระเขาเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
ไปดูไหมกูกลัวแบบลำบากพวกเขาอะ
เต็นท์พวกอย่างเงี้ยลูกพี่
แต่เขาเขามีการบูชาแล้วก็
ซามูซามูเอลบอกสิ
โอ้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 นะเวลา
เอล
ไอพวก
โอ้ฉันบอกว่าฉันรู้จักไอ้ตัวเหม็นน่ะ ได้หรือเปล่า
ถอดเสื้อออกเลย
คน
มีคันธนูหรือเปล่า มีใครมีคันธนูธรรมดาให้เขา
ว่าเจ้าสีผิว
ดีและคนคบ
เอ้าอยู่ดีๆมัน
กับดักเหรอ
ซามูเอล
ไหนอะเนี่ยเหรอ
มานี่มานี่มานี่
นี่คืออะไร
ลงลงลงตรงนี้ เมื่อกี้ฉันลงไปแล้ว
เพื่ออะไรนะ
ต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน
เฮ้ย
พวกมันทุกคนต้องตาย
เฮีย
สายเลือดสกปรกพวกเลือดสีโคลน สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ ครั้งหนึ่งข้าเคยเลี้ยงดูพวกแกเคยสอนพวกแก ดูสิ วันนี้ข้าเจออะไร แต่พวกแก อยู่ในที่ของข้า อยู่ในถิ่นของพวกเรา พวกเราคือเวนดิโก นักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งวาปิเต กล้าเด้เด้ย่างกายเข้ามาที่นี่ เด้
ข้าไม่ได้มีเจตนานะท่าน
เหวอจริง
ของปืนกูเต็มตัว
แกไม่ได้จะฆ่าแกแกหรือทำให้แกสลบหรอกไอ้พี่ใหญ่
เลย
จะได้วันเกงไปเลย ก็ งั้นต่อจากนี้ก็คงมีศึกสงครามที่นานโขอยู่เนี่ย วิญญาณบรรพชน จะสิงสู่แก่พวกเราทุกจุด เราต้องเตรียม
นาวาโฮท่านหัวหน้า ให้ท่าน ตัดสินในพวกนี้
เรนนาวาโฮ
เอ้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนั้น มันคงไม่ได้เอาไปแม้แต่ม้าตัวเดียว แม้แต่ม้าตัวเดียวก็เอาลงจากหุบเขานี่ไม่ได้ แต่ตอนนี้ ฉันอายุอานามก็มากโขแล้ว บางที การที่เรา ใช้ชีวิตมามากเราเจออะไรตั้งหลายหลายอย่าง
รัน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 
ฉันอยากจะให้โอกาสมัน มันก็เป็น
ผู้เด็กปากไม่
มนุษย์เหมือนเรา
สิ้นกินน้ำนม
ไม่ไม่ใจเย็นก่อนอีก ก็แค่ เบโลหาเช้ากินค่ำไปวันๆมันแค่อยากจะมาบอกเรื่องนึงเรื่องที่พวก เราแมนหรือไอ้พวกพิทักษ์สันติราษฎร์อ้างตัวว่าถือกฎหมายและมีอารยธรรมเหนือกว่า
เล่นดีเล่นดีเล่นดียอมรับ
พวกเรา ประสงค์ร้าย ต่อเนทีฟอเมริกันทุกคน
กูว่า RedM มาปะ
สายเลือดเราไม่ปลอดภัยตอนนี้มันมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่แข็งแกร่งกว่าพวกเรา
ซาบูเฮซาซาบูเฮ
รู้อยู่แก่ใจว่าที่นี้ เป็นที่ของพวกเรา แต่ก็ยังจะกล้าย่างกายเข้ามา กล้าดีจริง
คือคือน้องๆข้านะท่านเขาเตือนข้าแล้วข้าไม่ฟังเองอ่ะ ข้าเป็นคนดื้อรั้นเองนะท่าน
ไหนว่าตอนที่มันโดนอ่ะ
ควบม้าไปเลย
ไหนนะ ของคนอ่ะ ที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เป็นยังไงมั่งอ่ะข้างบน
มันน่ากลัว ข้าอธิบายไม่ค่อยเป็นโอเค
มีทั้งดี
ปากเบนใจเอาเอาเอาอยู่ดีๆมัน
กับดักเหรอ
ซามูเอล
ต่างไปตายไง
ดูหลังท่านให้ดีแล้วกันนะ
ท่านซามูเอลแต่
คือ
นี่ ใช่ใช่ข้าข้าปาก
อ๋อตอนเนี้ยเหรอ
ด้วย
ตอนนี้ปะ
สวัสดีพวกชนเผ่า
ไปหาชนเผ่าเหรอ
ไปไหนวะ
เอออย่าพึ่ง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  ลูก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 พี่ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
อะไรคือลูกพี่
เออได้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 
สวัสดีเออ คุกเข่าสิ เดินไปไหนอ่ะ
มาทำอะไรกัน
เออข้ามีข่าวจะมาบอกหัวหน้าเผ่ากับท่านข้ามี มีเรื่องจะมาบอกหัวหน้าเผ่า
เอ๊ะมาได้ไงอ่ะ
โอ้โห มาได้ยังไง
แกมาไงวะเนี่ย
เฮ้ยมาไงวะ
เป็นใครน่ะ
มันแอบมายังไงอ่ะ
เออเออข้า
พูดมาแกมายังไง
ใช่ใช่ข้าข้าปากดำอ่ะท่านข้าจะมีเรื่องมาบอกท่านหมีอ่ะ
ว่ายังไงน่ะ
คือหัวหน้าเผ่ากับท่านหมีอยู่ไหมอ่ะ
ฉันนี่ไงยืน
ยืนยืนอยู่
นี่ไงน่ะ
โอ้ สวัสดีข้าหาท่านไม่เจออ่ะข้าก็เลย
ถอมาถึงนี่แกรู้ไหมว่าแกเสี่ยงชีวิตมามากแค่ไหนและแกดันมาเหยียบบนเผ่าฉันอยู่ในหมู่บ้านฉันตรงนี้ ไม่ฆ่าแกก็บุญแล้ว
มันแอบมาได้ยังไง
ก็ข้าไม่ได้แอบ
ทางถนนอ่ะแกต้องแอบมาที่เป็นงั้นอยู่
การของตัวเองเสียไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้เป็นครั้งที่สอง เลยแค่ครั้งเดียวไอ้โปกดำ
มีคนไปลาพี่หมี
ปากดำท่าน
เออนั่นล่ะ
คุณจะไปลามันทำไม
ท่านไม่โกรธท่านหรอก
เรียกม้ามาทั้งสามคนเลย
ได้ท่านได้ได้ท่านได้ท่าน
เรียก
คุณจะไปลาพี่หมีทำไมไอ้บ้า พระเจ้า
เรียกม้านะ
สงสารม้ามันนะ
ไปลำทำไมล่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหฆ่าม้า
โอ้ยอย่างแรง
เหี้ยฆ่าม้าเลยอ่ะ
ท่านพี่
วิ่งลงไปซะ
ได้ได้
ให้เวลาสิบวิ
ไป
ไม่สามวิพอหนึ่ง สอง
เฮ้ยล้ม
เอ้ยฉันบอกแล้วอย่ามา
เลือดขาหายอ่ะ
เวรแล้วเวรแล้ว
บอกแล้วอย่ามา
ฉันก็พูดอยู่
ท่านไปล่อมันสิ
ไปสิไปสิ
ให้ข้ารอให้ไหม
ไปล่อสิมึงไปตายสิ เหี้ย ของกูยิ่งเยอะอยู่ ไอ้เหี้ย โอ้รอดแล้วรอดแล้ว
ไม่เราจะกลับกันยังไง
รอด ไม่รอดนะ เฮ้ยมันมามันมา
ลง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 
รถไฟรถไฟ
เออขึ้นรถไฟดิ
โอ้โหโอ้ข้าตายเออ
มึงไปมึงก็ตายสิ
ท่านท่านมีย้ายข้าไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไปไปไปนะพี่มันมาแล้ว
โอ้ เอ้ยน้องสองพี่
พี่ออกไม่ได้ทางนี้ออกไม่ได้
ไปเลย เฮ้ย มาแอบมาแอบ
พี่หรือว่าเราแอบในนี้แอบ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  เว้ยแล้วมันมีคน ลูกพี่แฟรงค์เขาตาย
เฮ้ยปล่อยมันตายเถอะ อยากเป็นพระเอกดีนักนี่นายที่อะ
เฮ้ยคนดูรันจัดคนดูรันจัดมีความสุข
มันไปหรือยังอ่ะ
ข้ารักเอง
ฉันบอกลูกพี่แล้วว่าอย่ามาแถวนี้
ไอ้แฟรงค์เหรอเนี่ย
มันเยอะมันอยู่เยอะจังอะ
ใช่ใช่มันอยู่กันเยอะ ฉันกระซิบนะ เดี๋ยวมันได้ยิน
ว่าแล้วว่าแล้วทำไมพวกผิวขาวไม่กล้าขึ้นมา
อืมฉันบอกแล้ว
พวกผิวขาวได้มีได้แค่สิบคนพวกมันมีได้ถึงสามสิบเลยเหรอ
ใช่ถ้าพื้นที่ของมันนะมันมีเท่าไหร่ก็ได้
โอ้มันเอาเราหมดตัวได้เลยใช่ไหมของอะ
ใช่ใช่
ว่าแล้วทำไม พวกผิวขาวไม่อยากขึ้นมา เองไปดูดิ มีอะไรเดี๋ยวข้ารับจบเอง
มันติดมันติดจัดเลยเนี่ย
บักก่อน
มันยิงมา
เออ
เฮ้ยมึงเอามันออกไปสิ
ช่วยกัน
ไอ้เหี้ย กูตายอีก ปืนกูยิงเต็มคลังอยู่อีก เอ้ากูอยู่นี่ มึงเอามันไปไหนเอามันไปให้เขาสิ น้องสองเอามันไป เอามันออกไปสิ
เขาคือครอบครัวเดียวกับเราลูกพี่
ช่วยข้าด้วยท่านพี่
โอ้ กูแขด โอ้ ต้องเข้าไปต่อไหมวะเนี่ยกูไม่อยากเข้าเลยวะ กูไม่อยากเข้าเลยวะไอ้เหี้ย กูกลัวไหมมันเอามาได้หมดตัวกูกลัว
มันน่าจะสนุกอะ สนุกแหละ เครียดจริงอะดิมันสนุกของมันอะดิ
โอ้ย ไอ้แฟงอะตายแล้วแทนที่จะรอหมอมาชุบเนาะ เออหมอไม่มานี่หว่า
ไอ้เหี้ยคนดูแม่งรันจัด
จะรอเกิดเองเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนดูโคตรรันอะไอ้สัส
ให้คนอื่นมาแบบนี้ ผมบอกมันแล้วว่าอย่ามาอย่ามา
ว่าแต่เมื่อไหร่ท่านจะพาข้าไปทำสักทีอ่ะข้าไม่ได้ฝากของสักทีนะสาย
กำลังไปข้ากำลังไปเนี่ยอ๋อเจ้าฝากของไม่ได้ว่าเจ้าไม่มีบัตรประชาชนหรอกเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ถ้าไม่มีบัตรประชาชนมันฝากไม่ได้นะ ท่านรู้จริงหรือเปล่าอ่ะ